มาเอาเข้าจริงหมื่นห้าแต่ก็ซื้อ
ร้านบุรินทร์แอนทีครับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญเก่าทั้งไทยและต่างประเทศ รับซื้อเครื่องกระเบื้องลายครามเบญจรงค์เครื่องเงินทอง นาครับเช่าพระเครื่อง พระบูชา และของสะสมมีราคาทุกชนิดครับ
โอ้โหน่าจะขาดทุนอ่ะ
ก็รู้อยู่ขาดทุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรียญนี้ก่อนอ่านี่ ลูกค้าจะขายเท่าไหร่ครับอันเนี้ยอันเนี้ยเอา
สิบห้าครับ
อ่าหมื่นห้านี่เห็นไหมมีอยู่จริง นี่สวยๆทำรับซื้อไว้หมื่นหนึ่งมาเอาเข้าจริงหมื่นห้าแต่ก็ซื้อเนี่ยเห็นป่ะถ้ามีสวยๆผมฟิตไม่ต้องห่วงมาคุยกับผมเลยมานั่งโต๊ะเลยเนี่ยถ้าสวยๆผมซื้อเนี่ยเห็นไหมเหรียญคุดอ่ะเสียนตรง เห็นไหมสองสี่แปดเก้าสวยไหมขาวๆเลย ขาวๆจั๊วๆเลยเห็นไหมเนี่ยดู เหรียญเขาออกตลับเกรดมาละเกรดไม่ต้องไปสนใจเราดูที่สภาพเหรียญเป็นหลัก เหรียญแท้เหรียญสวยเนี่ยผมซื้อหมื่นห้า มีเอามาขอให้ขาวๆจริงๆเอามา ทำไมพอส่องมันหายขาวไปไหนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดือนที่แล้วขายซื้อไอ้บอสมาไอ้บอสบอกผมหมื่นสี่ลดมาลดมาเหลือเท่าไหร่เอง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ส่งรูปประเมินราคาได้ที่ ไลน์ แอท บุรินทร์แปดแปดแปด หรือ เฟซบุ๊ก ร้านบุรินทร์แอนทีค หรือท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านสามารถมาได้ที่ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ ชั้นหนึ่ง ติดถนนวรจักร ตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์ร้านเปิดทุกวันครับ